สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางห้านอยสามนอยนะคะ สูตรวัดใจสามนอยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังผลสรุปนะคะ และแนวทางต่อเนาะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ สำหรับวันที่ สิบ สิบหก นะคะ พี่น้องจ๋าสูตร สูตรวัดใจนะคะ สูตรวัดใจนะคะ ให้ตัวเด่นถูกนะคะ แต่เจาะไม่แตกนะคะ ก็มาสรุปก่อนนะคะ รอบพิเศษนะคะ ห้าหนึ่งนี้ไปแตกเฉพาะตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะคะ พี่น้องจ๋าหนึ่งห้านะคะ พี่น้อง ก็เสียดายเนาะ ก็มาตั้งแต่รอบแรกนะคะ พี่น้องถ้าใครไปตามตั้งแต่รอบแรกก็แตกนะคะ แต่ว่าในสูตรนี้นะคะ สูตรที่แอดเจาะนี้ไม่แตกเลยนะคะ พี่น้องจ๋าดูแล้วนะคะ รอบพิเศษนะคะศูนย์สามนะคะกับศูนย์แปดนะคะ เมื่อวานเจาะศูนย์ไม่มานะคะ มาวันนี้เนาะรอบปกติบนนะคะแปดหกนะคะมา มาตัววิ่งนะคะ ส่วนรอบปกติบนนะคะหกสองสองนะคะหกมาอีกสองมานะคะ ก็แอดเจาะไม่เข้านะคะ ส่วนรอบ วี ไอ พี สี่ห้านะคะ มาตัวเด่นมานะคะ วิ่งรูด ถ้าวิ่งรูดเข้านะคะแอดเจาะไม่เข้าเช่นกันนะคะ ส่วนรอบ วี ไอ พี บน ศูนย์สามแปด นะคะ ศูนย์สามแปด ไม่มานะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้หลุดนะคะ พี่น้องจ๋าต้องขอโทษขออภัยพี่น้องด้วยนะคะ ที่ตามสูตร วัดใจนะคะ พี่น้องจ๋า ก็สายวิ่งสายรูดก็น่าจะโอเคอยู่นะคะ ก็ไปลุ้นกันต่อนะคะสำหรับวันที่สิบเจ็ดนะคะ พี่น้อง ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดแนวทางต่อไปนะคะ สำหรับวันที่สิบเจ็ดนะคะ เด่นนะคะ เดี๋ยวให้วิ่งก่อนนะคะ วิ่ง วิ่งรูดนะคะ วิ่งก็ได้รูดก็ได้นะคะสำหรับตัววิ่งนะคะก็จะมีนะคะ ศูนย์ สอง และก็หนึ่งนะคะ เด่นเจ็ดนะคะ มาเจาะคู่เจ็ดกันนะคะพี่น้อง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แถมเจ็ดห้านะคะตัวเด่นนะคะ สำหรับตัวเด่นรองนะคะ เด่นรองนะคะก็จะมี ก็จะให้ห้าไปนะคะถ้าพี่น้อง ถ้าพี่น้องไม่ชอบตัวเจาะสามารถรูดได้ก็รูดนะคะพี่น้องจ๋า ห้าศูนย์นะคะ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่และห้าห้านะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกการติดตามรับชมนะคะแอดก็ไม่ได้การันตีนะคะว่าจะมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็นเพียงแค่ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะเป็นสถิติตัวเลขนะคะ อาจจะมีเข้าและมีหลุดนะคะได้ทุกเมื่อเนาะ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ แอดชอบนะคะเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะ เจ็ดสองสองเจ็ดนะคะเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะคะ สำหรับชุดรองนะคะชุดรองก็ ชอบไปที่ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะคะ ห้าสองสองห้านะคะแล้วก็ห้าห้านะคะพี่น้อง สำหรับเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดคือชุดกันนะคะพี่น้อง ถือตัวที่แอดไม่ได้ไม่ได้เน้นคือตัวตัวรองตัวกันนะคะพี่น้องสำหรับตัวที่ขีดคือตัวที่ชอบนะคะ ถ้าพี่น้องเห็นต่างไม่ว่ากันนะคะ ก็ แล้วแต่จะพิจารณานะคะว่าชอบตัวไหนเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะขอให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะโชคดีมีความสุขนะคะเฮงๆรวยๆปังๆทุกๆท่านเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ